กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
โอเคผมตอนนี้อยู่เกมแนวแหกคุกนะครับผมเป็นเกมแบบแบบแหกคุกอะนะครับทุกคนน่าจะเคยผ่านตามาบ้างเกมนี้ภาษาไทยด้วยนะโคตรดี ไปเล่น mod ด้วยเนี่ยเข้ามาในเกมแล้วครับคุณไหมครับทุกคนเกมนี้คล้ายๆเกมคอมเกมหนึ่งนะดูดิ เหมือนเป๊ะเลยนะครับ เหมือนเกม PC เป๊ะเลยนะแค่มองตาฉันก็รู้ว่าเธอไม่ผิด มาเราโดนใส่ร้ายนะ เราจะทำการหนีคุกออกคุกไปแต่นี่เป็น mod ด้วยนะครับ ถ้าใครไม่อยากเล่น mod ก็เอาชื่อเกมไปค้นหาได้นะ แต่พอเล่น mod มันก็สนุกอีกแบบนึงนะนี่ดูเงิน <laughs> คือเรามาจบได้แบบเร็วๆเลยนะถ้าเรามีเงินขนาดนี้ขออนุญาตตั้งปุ่มก่อนนะฮะ เฮ้ยหยิบกล่องฮะนี่กล่องอะไร เดี๋ยวขอ โอเคอันนี้คือโต๊ะเหรอเอามาให้โต๊ะเราอันนี้คือขอหยิบมาสิ อันนี้เป็นโต๊ะ วางโต๊ะเป็นตู้มันก็ไม่ได้เหมือนกับเป๊ะขนาดนั้นนะฮะ ที่นอนโอ้โหแต่ว่าอันนี้เป็นที่นอนนะฮะเปิดที่นอน แล้วก็เป็นชักก็มีโอ้มีจานนะเอาจานขุดนะฮะเฮ้ย ขุดไปฮะ ขุดไปฮะขุดไปฮะได้อะไรมาน่ะ item เรา item ไปขายใช่ไหมคล้ายๆเกมที่เขาเล่นกันใน YouTube นะฮะเยอะนะ โอ้เจอของแล้วก็เอาไปขายนะฮะแล้วก็เอาเงินนะพูดแต่ภาษีไม่น่าก็เริ่มลดเรื่อยๆแล้วฮะแต่เงินเราโคตรเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นแบบหลายๆ part หน่อยเราจะแบบแหกคุกหน่อย เรามี mod แล้วก็น่าจะง่ายขึ้นนะฮะ แล้วเราจะลงไปไกลขนาดไหน ที่5แล้วครบแล้วโอเค เขาว่าจะล้างคลังคุณได้อย่างไร โอเคเราจะเอาของไปวางตรงนี้ใช่ไหม เยี่ยม นี่คืออะไรเอาซ่อนโอ้โหซ่อนมาอย่างนี้เลยเหรอ ก็เอาดินไปทิ้งเอาทิ้งแต่ทิ้งหน้าต่างนะครับอันนี้ทำไมเราไม่เจาะหน้าต่างวะ ทำไมเราไม่พังหน้าต่างออกไป ก็เอาที่นอนปิดคืนโอเคเยี่ยมยอด แล้วก็อันนี้อะไรกดเพื่อเรียกนายเรียกยาม โอเคเรียกมาครับแล้วก็ให้เราขายของให้ยามนะครับ ขอโทษพยายามทำอะไร มีของให้ครับพี่ต่อราคาอันนี้เขาให้มา25ใช่ไหม17 19เอาประมาณนี้กันเอา27เอา28นะ ได้ไหมเออหนู <laughs> เงินเยอะขนาดนี้ไม่จำเป็นต้องเอาแล้วแต่จริงไม่ต้องเล่นแบบบทก็น่าสนุกนะถ้าเล่นยาวๆเกมนี้ผมเอามาแจกเฉยแต่คนที่เล่นจบแล้วแต่อยากเล่นแบบสั้น อันนี้เราทำอะไรแลกเปลี่ยนเงินเพื่อโอเคเราเงินเราเยอะมากครับเอามาดิไอ้น้อง เอามาเลย มีอะไรไหมอันนี้คืออะไรเอามา มา เรียกหกกว่านี้เปล่า โอ้นี่พัวเลยเอาพัวมาดิ โอเคได้พัวแล้ว นี่คืออะไร พลังงาน แล้วมันบวกเวลาได้เหรอโอ้โหบอกเลยว่ามึงจะมากี่โมงคุณกดบวกเวลาไป <laughs> โอเค10 นาทีครับเราฟาร์มของสบายๆ โอ้โหมีการจ่ายเงินแบบนี้ด้วยเหรอ แล้วดูขวดพลังงานเราดิโคตรเยอะ มาดิ โอ้เป็นพวกแบบพวกเริ่มเป็นพวกเหล็กแล้ว โอ้โห มีหกอันนี้ไปแบบขุดทีเดียวถึงเลยอะถึงบ่อข้างล่างเลยอะมีไหม โอ้อันนี้เป็นพวกอะไรเนี่ย เฮ้ยเราจะมาแล้วกดบวกเวลาไป เงินไปเยอะโอ้ยพวกอย่างเท่เลย เฮ้ยมันเท่จังอะ เฮ้ยอะไรอะ สว่านเหรอ อ๋อยังไม่มาโอ้ยถ้าใช้สว่านมานี่คือสบายนะ นี่คืออะไร energy เอามา กดรัวๆฮะตอนนี้เราสบายๆฮะ ยามกว่าจะมาบอกเลยว่าอีกยาว เราสามารถกดได้รัวๆแต่เราจะฟาร์มของไว้เดี๋ยว part หน้าเราจะมาขุดกันครับ ขอฟาร์มของก่อน โอเค80น่าจะพอแล้วมั้งอันนี้คืออะไรกระเป๋า ขายของให้ผู้คุ้มแล้วขายไปแล้วนี่ กดรัวๆไปฮะเราจะเอาแบบของมาเยอะเลยจริงๆไม่ต้องเอาของก็ได้นะสามารถขุดไปให้ผ่านไปเลยก็ได้นะ แค่นี้พอละ นี่คืออะไรเนี่ย รองเท้าวิ่งไวเหรอ ยังไม่ต้องมาหรอกเดี๋ยวตอนนี้กูอยู่คนเดียวเอง เฮ้ยแต่มันไม่มีห้องอื่นเลยเหรอ อ๋อน่าจะมีอยู่นะแต่ว่าไม่ใช่ทางนี้ อันนี้ห้องอะไรอันนี้คือใครเนี่ย อุ้ยห้องซื้อของ คนหาและปลดล็อกหีบลับ อันนี้คือห้องอะไร ไม่ได้นะเราไปไม่ได้เดี๋ยว part หน้าเรามาเจอกัน โอเคขออนุญาต เฮ้ยเรามาขุดได้เลยเนี่ย เรียกมาเลยใช่ไหม เขาบอกว่าอะไร ที่เราสามารถขุดต่อเลยนะแต่ว่าอันนี้คืออะไรอะ แต่ว่าไว้คราวหลังอะไรเดี๋ยวเราขอเปิด เครื่องมือเราไหนวะ โอ้โห ผมว่าจะดิชักได้ไงเนี่ยกูดูขุดโคตรเร็ว ได้ปะเจ เราจะขึ้นยังไงวะเนี่ย อ้าว อ๋อนี่เชือก โอเค โอเคครับผมเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเรามาทำการ เขาเรียกว่าอะไรเราต้องที่เราไปต้องที่โถส้วมไม่ใช่เหรอวะ เก็บไอจีไปฮะนี่ไอจีเราโคตรเยอะเลย เก็บไว้ก่อนดิ โอเคประมาณนี้กันนะเกมนี้ใครอยากลองเล่นนะผมลิงก์อยู่ข้างล่างเลยอันนี้เป็นที่ลิงก์ที่ให้เป็นแบบโปรนะครับผมใครที่อยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ข้างล่างถ้าใครไม่อยากเล่นแบบโปรก็เอาชื่อเกมไปค้นหาได้นะผมเดี๋ยวผมทิ้งชื่อเกมไว้ในชื่อคลิปนะครับเฮ้ยคลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย